เจอตัวแล้วเจอตัวเจอตัว แหมอยู่แถวแคมป์นี่เอง <laughs> 7:29เป็นไงครับท่าน ได้ปะ
สองตัว
สองตัว สองตัวสองตัว อยู่ในถุงนี่ในคลอง อยู่ในคลองดิ เอา แห้วแห้วแห้ว ตัวเล็กตัวใหญ่ท่าน
งาม
กำลังงาม <laughs> กำลังงาม มีไหมมีไหม
ปากรูก็ยังไม่นั่น
เสียบปากรู <laughs> เสียบปากรูก็ยังไม่โดนเลย ของพ่อก็ได้สองแต้ม จะมีกระดาษอยู่สองหลังนะพี่น้อง
ตายวงเดือนเขาบอกว่า
ตายวงเดือนทั้งหมด
ไม่ก็หนูยักษ์ ได้หนูอยู่ข้างบนหมดแล้ว
อ๋ออยู่ไกลนะ บ้านหนองไผ่ ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ จะให้หนูท่านคุณเดช ได้กี่ตัว ต้องดูต่อครับผม ในคลองละสอง ปึ๊บ เส้นทางของคนหาหนู ชีวิตต้องสู้ ไปวันวัน เส้นทาง ของคนหาหนู ชีวิตต้องสู้ ไปวันวัน
หลังนี้ดีดที่
1 กิโล 250มีกระดาษครับกระดาษอยู่ด้านหน้า มีไหมเขย่า ซ้ายมือซ้ายมือกระดาษกระดาษ หัวอะไร
หนึ่งสอง
ไปกันเรื่อยๆครับไปกันเรื่อยๆ
อยากให้หนู
โอ้โหนก พุบพับพุบพับเลย ไปแล้วนก หัวคนหาหนู เห็นไหมเขย่า มีไหมพี่น้องมีไหม ซูมหน่อยซูมซูมปึ๊ด อ้าว ไม่เห็นแห้วครับพี่น้อง เห็นไหมแห้วเห็นไหม อ้าว โอ้ <laughs> หยิบเรียบร้อย
อืม ถ้าเดิน โอ้ 4-5 ตัวยังพอครับ
<laughs> ธรรมดานะคนหาหนูครับผม มาหาก็อยากได้หนูเพื่อเป็นรายได้ เข้าสู่ครอบครัว ก็ต้องให้กำลังใจท่านไป สองตัวอยู่ในคล้องไม่น่าคุ้ม กับการเดินทางที่มาจาก บ้าน ห้วยยางหมู่3ตำบลละหาร อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ระยะทางก็ 30-40 กิโล กระดาษนะกระดาษนะถ้าเป็นของเรานะครับพี่น้อง ถ้าเป็นของเรา มีลุ้นป่ะ ดังโดเด
ไม่คุย
ปึ๊บปึ๊บ มีแต่แห้วกระดาษ ไม่มีตัวครับพี่น้อง
นี่หรอ นี่ ใส่จออยู่ปากรูนั่นก็ลอยใหม่ๆอยู่นะ
ใส่จอปากรู ลอยใหม่ๆครับพี่น้อง เฮ้ย เห็นแล้วครับพี่น้องเขย่าแล้วครับ เขย่าเขย่า ซูมไปก่อนครับพี่น้องซูมไปก่อนเลย อึบอึบ โอ้โอ้ เงียบจังอะ หนูอะไรครับท่าน ลุ้นกันบักขนาดไหน บัก โอ้โอ้
ไม่ใหญ่หรอก
ไม่ใหญ่ เสียงอยู่ไหนโอ้ ก็ถือว่าโอเคนะไซส์ก็4 ขีดประมาณนี้พี่น้อง ตรงไหนดี โอ้โห ทางนู้นเหรอ ตรงนี้บริเวณนี้มันน้ำพี่น้อง
เร็ว โอ้ย
โอ้โห แต้มที่3ของท่าน 7:38ครับผม แต่ขนมันดำดีนะ อยู่ใน ท้องแล้วก็ 2แต้มนี้แต้มที่3
โอ้ ใจเกือบขาด ใส่เก่ง
ยังเหลืออีกหลายหลังนะครับพี่น้อง หลังนั้น เงียบ เสียงอะไร หลังนี้ครับพี่น้อง แต่ทำไมไม่เขย่าเสียงอะไร ปื๊ด ปึ๊บ
จุกจุก เออ
ใกล้ถึงแคมป์แล้วพี่น้อง ทางคุณเดชจบแล้วนะฮะ
จบแล้ว
เวลา 7:40 ครับผม เราจะขออนุญาตไปปิดคลิปที่ แคมป์ครับ ไม่ไกล
ต้น แถวหลังหนึ่งที่เมนแถว หลังแดงๆ เออ
มีอีกหลังเหรอ เฮ้ย มีหลังนึงครับพี่น้อง เอ๊ะทำไมผมดูเหมือนจะยาง เห็นยางเอียงๆ ยางเอียงๆไหม มีไหมเขย่า ปึ๊บซูมไป
แถวลูก ถึงว่าอยู่คือว่าได้ใส่
<laughs> มีมั่งครับ มีมั่งครับ คนหาหนูมีมั่งครับพี่น้อง <laughs> โอ้ 100 บวกของท่าน 100 กว่าหลัง เช้านี้3 แต้ม วันนี้นะฮะ ก็เราก็จะเดินทางกลับไป นะครับ ทีมห้วยยางนี่นะครับ กลับไปพักสักคืน2 คืนนะ แล้วท่านก็จะกลับมา ก็จะโทรหาประสานงานผมอีกครั้งว่าเขาจะมาอีกเมื่อไหร่ครับพี่น้อง คลิปในคืนที่ 8 ก็จะปิดตัวลง
หนูก็
เอา แต้มตายเหรอ ที่ว่าได้สองตัวก่อนหน้านี้เหรอ อ๋อมีตายตัวหนึ่ง แล้วในคลองตัวหนึ่งใช่ไหม ในคลองน่าจะมีตัวหนึ่งครับพี่น้องเท่ากับ3ตัวครับผม เส้นทางในเช้าวันนี้ ของคนหาหนู ที่บ้านห้วยยางหมู่ที่3ตำบลละหารอำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ได้มาสร้างผลงานไว้ที่ ทุ่ง หนองไผ่ ผมขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกับพวกเราใหม่ๆในคืนที่9ครับพี่น้องครับผมขอส่งเสียงนะครับสู้ต่อไหมครับ ทางคุณเดชครับสู้ไหม
สู้ครับสู้
ขอบคุณครับจากลาและให้กำลังใจพวกเรามาตลอดครับผมบ๊ายบาย